วันพรุ่งนี้ไม่มีใครรู้จะอยู่หรือลาจากไป ถ้ารู้ว่าเหลือแค่คืนนี้จะกอดเธอแน่นกว่านี้ไหม ทุกลมหายใจที่สูดเข้าไปมันอาจเป็นครั้งสุดท้ายจงใช้ชีวิตให้มีค่า ก่อนที่ฟ้าจะพรากเราไป Yeah. มีบางคนยังวางแผนชีวิตอีกคนวางแผนงานศพบางคนรอยล้นฟ้าและไม่มีใครมาส่งตอนจบ ชีวิตมันเหมือนเส้นด้ายที่ลมแห่งกรรมเบาให้ขาดอย่าปะลำพรุ่งนี้ถ้าใจอยากรักแค่พูดเลยไม่ต้องคลาดคิดถึงคนที่จากไปทุกคืนยังฝันถึงหน้าเขาคำว่าคิดถึงพูดไม่ทันก่อนเขาจะกลายเป็นเงาในกระจกเงาเห็นแค่เวลาที่คอยเข้าลบความฝัน ชีวิตมันเพราะเหมือนแก้วจะต้องเมื่อไรไม่มีวันพรุ่งนี้ไม่มีใครรู้จะอยู่หรือลาจากไป เธอรู้ว่าเหลือแค่คืนนี้จะกอดเธอแน่นกว่านี้ไหม ทุกลมหายใจที่สูดเข้าไปมันอาจเป็นครั้งสุดท้าย จงใช้ชีวิตให้มีค่า ก่อนที่ฟ้าจะพรากเราไป Yeah.
Yeah, ในคำบทกวีคำคมเมลา ความตายไม่เคยบอกเวลา มันก็เดินเข้ามาในยามที่เรายังหัวลาฉันมองดาวแล้วคิดถึงใครบางคนที่อยู่ข้างบน แต่โลกยังหมุนแม้เขาจะหลับตาเหมือนลมบนฟ้า อยากพูดคำว่ารักอยากกะโคอยากกะภัยในทุกวินาที แต่เวลาไม่รอใครเหมือนเสียงนาฬิกาที่เดินหนีฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ตื่นมาจะได้หายใจไหมแต่คืนนี้ขอใช้ให้คุ้มขอรักเธอให้สุดใจ ไม่ต้องพูดถึงสวรรค์หรือบาปบุญพอสุดท้ายเราทุกคนก็เป็นฝุ่นในคืนเดียวกัน
วันพรุ่งนี้ไม่มีใครรู้จะอยู่หรือลาจากแค่ก็ ถ้ารู้ว่าเหลือแค่คืนนี้จะกอดเธอแน่นกว่านี้ไหม ทุกลมหายใจที่สูดเข้าไปมันอาจเป็นครั้งสุดท้าย จงใช้ชีวิตให้มีค่า ก่อนที่ฟ้าจะพรากเราไป
Yeah. ถ้ามีวันพรุ่งนี้จริง ขอให้เราได้ยิ้มก่อนลาจาก เพราะความตายไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่มันคือบทสุดท้ายของความรักที่ยังมีอยู่
วันพรุ่งนี้ไม่มีใครรู้จะอยู่หรือลาจากไป ถ้ารู้ว่าเหลือแค่คืนนี้จะกอดเธอแน่นกว่านี้ไหม ทุกลมหายใจที่สูดเข้าไปมันอาจเป็นครั้งสุดท้าย จงใช้ชีวิตให้มีค่า ก่อนที่ฟ้าจะพรากเราไป